ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมกาแฟภาคใต้ จัดงาน Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบห้า เทศกาลกาแฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง
ภายในงานรวบรวมแบรนด์กาแฟชื่อดังทั้งในและต่างประเทศกว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ พร้อมชามัทฉะและไอศครีมชื่อดัง ไฮไลท์สำคัญได้แก่ การเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ ชิมเมล็ดกาแฟหายาก และสาธิตเทคโนโลยีเครื่องชงกาแฟล้ำสมัย
พิธีเปิดได้รับเกียรติจากนายวิทยาจันเสนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธาน พร้อมผู้แทนหน่วยงานและอินฟลูเอนเซอร์เข้าร่วมคับคั่ง นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันระดับประเทศ ทั้งโรบัสต้าสเตรท อาราบิก้าสเตรท และ LatteArt ทัวร์นาเมนต์เพื่อเฟ้นหาตัวแทนภาคใต้สู่เวทีสากล
งานนี้คาดว่าจะช่วยเพิ่มการใช้จ่าย ส่งเสริมผู้ประกอบการท้องถิ่น และเป็นอีกกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของภาคใต้